So everything that makes me whole 今君に捧げよう。
อ่านะฮะ สวัสดีสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ผมนัทนะฮะ นะ นี้เราจะมาเปิดกล่องเคาน์เตอร์กัน นะครับ ทั้งหมดแปดกล่องนะฮะ ก็เดี๋ยวเปิด เกิดเปิดกล่องนี้นะฮะ กับคอม่าสองนั่นเอง ฮะ เรามาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวซื้อไว้สี่อันเลยนะฮะ โป๊ะ โอ้โห เสียงนี้ดังมาก มา มาดูกันกล่องแรกจะได้อะไรนะครับ ต้องกดค้างไว้สิบวินะครับ โอเค สมมติว่าครบสิบวิแล้วนะครับ ก็ปล่อยนะครับ เออ ลายอะไรเนี่ย Yellow Jacket โอ้ Factory New หรือเปล่า น่าจะเป็น Field Test นะฮะ ไปดูอ่ะ อ่า โอ้โห แม่งมีรอยถลอกอย่างมาก มาดูราคาก่อนเลยนะฮะ ปืนแรก ว่าจะเจ๊งหรือจะไม่เจ๊ง เท่าไหร่ ตอนนี้ โอ้ เป็นร้อยนะฮะ โอเค กล่องแรกนะฮะ ประสบความสำเร็จนะฮะ ต่อไปโคม่าสองเลยนะฮะ โคม่าสอง อืม โอเค ก็ ต่อไปนะ สูตรต่อไปนะฮะ โยงนะฮะ โยง โยงไปนะฮะ ถึงนี่ใช่ไหม แล้วก็โยงกลับมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็กลับไปตรงนี้นะฮะ เพื่ออะไรครับ ไม่รู้ครับ ปล่อยเลย ไป ไปเลย เอามาของดี ของดี <coughs> โอ้ย ไอเลย โอ้ แมนโอวอร์ สวยอยู่นะฮะ ของเนเกฟ ต่อไป ฮะเมื่อกี้เราคลิกขวาที่กล่องใช่ไหม ต่อไปเราคลิกขวาที่กุญแจเว้ย แล้วก็เลือกกล่อง ผมเอากล่องนี้นะฮะ กล่องตรงกลางนะ มักจะดีที่สุดนะครับ คลิกค้างนะฮะ ต่อไป ยี่สิบวินะครับ ไม่เอา ยี่สิบวินับหนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เฮ้ย อ่า เอ จี ห้าห้าสาม ไซเล็กนะฮะ โอ้โห สวย สวยมาก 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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหนนั่นเหรอ โอ้ สวยมากนะฮะ ชอบมากเลยอ่ะ ผ่านการทดสอบภาคสนามนะครับ เดี๋ยวไปดูราคา ใช่เลย ตอนนี้นะฮะ อยู่ที่ร้อยห้าสิบนะฮะ ถือว่าไม่เจ๊งนะฮะสำหรับกล่องที่สองนะฮะ เฮียทำไมกูว่ากล่องใหม่แม่ง กล่องนี้แม่งดีกว่าโคม่าสองอีกว่ะเฮ้ยโคม่าสองอย่ายอมดิเว้ย มาผมว่าสูตรที่นับหนึ่งถึงยี่สิบนี่แม่งได้ว่ะ นั้นต่อไปต้องนับหนึ่งถึงสามสิบนะครับ อ้าว มาจงมามามา กูไม่ได้ให้เอาลูกซองมา แจแล้วใช่ไหมเราเปิดกล่องเดียว กดกดเนี่ยคลิกแล้วต่อไปนะคลิกของคลิกที่ของย้ำๆนะฮะนี่ฮะผมอยากได้มีดนะย้ำ ย้ำนะฮะกับ เอ ดับเบิลยู พี Hyper Beat คือไอ้ไอ้สามอย่างเนี้ยอะไรก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมย้ำย้ำย้ำที่มีดสิบรอบนะ โอเคแล้วก็คลิกคลิกคลิกตรงนี้ค้างสิบวินะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ล็อกเก็ตป๊อปนะฮะอ่าไหนๆก็เปิดแล้วเปิดไม่ทั้งหมดเลยเปิดไม่ต้องคิดอะไรเลย ปวดหัวเลย โอ้ยโนว่า ลายนี่ เละมาก เปิดเปิดเถอะ อ่าปืนแม่งไม่โหลดอีก StatTrak FAMAS โอ้ my god มาร์ทลายโอ้ยสวยสวยมาก บอกเลย โอ้ my god โอ้ โอ้มีรอยถลอกอย่างมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูราคากันก่อนเลย โอ้ย เท่าไหร่วะสองร้อยนะฮะ โอ้ แต่ว่าเทียบถ้าถ้ากับปืนไอ้เหี้ยนี่นะฮะมารวมกันนะฮะก็ ถือว่ายังเจ๊งอยู่นะฮะต่อไปนะฮะมีดมีดแน่นอน ต้องมีดไม่มีดก็ Hyper Beat นะฮะ
Who let the dogs out?
แต่จากไอคีแมนโอวอนะฮะเท่าไหร่วะ โอ้โหเห็นเลขนี่ด้านซ้ายนี่จบเลย โอ้กล่องหมดแล้ววะ ไปดูตังค์ก่อน ตังค์พอป่าวะ โคม่าเหรอไปดูตังค์ก่อน ตังค์เหลือสี่ร้อยนะฮะ โอ้ไม่คือ เยอะเยอะเหลือเยอะ ซื้อเสร็จนะฮะ เปิดเลยนะฮะ อย่ารีรอ นะฮะ อนุญาตนะฮะ เราอนุญาต เสียงดังมาก โอเค หนึ่ง สอง สาม มีด มีด มีดตรงมา มีด มีด มีดเถอะ พอ ไง ลายทหารมาเลยมึง ชิบหาย แหม โอเค เราเอามันอีกกล่องนึงนะฮะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้ไม่ไม่ต้องสนใจอะไรฮะ กดเปิดเลย สนใจทำไม ในเมื่อมันก็ได้ขี้อยู่ดีนะฮะ เราจะสนใจทำไมนะฮะ เฮ้ย แท็กแท็กใช้ได้เหรอไปเหรอ แท็กแท็กเก็บไปเล่น โอเค นี่เป็นสองคีย์สุดท้ายแล้วนะฮะ แน่นอนกดนี้นะ เอ้ย ปลดล็อกบรรจุเอาชิบหาย แม่งเลือกกล่องไม่ได้ เอ้าเฮีย ซื้อผิดกล่อง แบบ พลังงานไง พลังงานทำให้เราแบบตาลาย มา โอ้โห ดูดูของแต่ละอย่างเห็นแล้วปวดขี้เลย มาเหอะ มาเหอะ โอ้โห ของแดงผ่านหน้าไปแล้วนะ อย่าจะไปหวังอะไรนะฮะ Desert Eagle อ่าลายนี้นะฮะ ประมาณหกสิบบาทนะฮะ มาอีกกล่อง โอเค จบ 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 เลิก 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 นะฮะ โอ้โห แต่ละอย่าง ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สำหรับ นี้นะฮะ โอ้โห ไม่เป็นไร ได้ฟาร์มาสลายสวยมานะฮะ กับ เอส เอส จี ห้าห้าสาม ไซเล็กนะฮะ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า